วัสดีครับ BTGarage นะครับ มีรถเข้าใหม่มาแนะนำหนึ่งคันครับ เป็น Honda Civic FD คันนี้เป็นเครื่อง 1.8 เกียร์ออโต้นะ ปี 2006 รถมือเดียวป้ายแดงแท้นะครับ รถบ้านแท้ 100%นะครับนี่ ข้างหลังดูครับ เดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้ไมล์น้อยมาก 120,000 เอง บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับนี่ มีตรงเนี้ยเจ้าของไปเบียดกับรถเมย์มานิดนึงนะครับ ไม่เยอะเนี่ยครับ เดิมหมดเห็นนะไม่ถึงอะไรเลยนะครับ แค่ตรงนี้นะครับ อันนี้ข้างหลังสวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ บอดี้หน้าเดิมข้างเดิมอะไรเดิมหมดนะครับ นี่ สีผมให้ประมาณ 85% นะครับ แต่เครื่องเนี่ยผมให้ 100% เลย เพราะว่าไมล์แค่120,000อ่ะ ถือว่าน้อยมากอ่ะ ดูดิ แห้งมากนะครับ เนี่ย เห็นปะคือแห้งๆเลย นะครับ นี่ ABS ระบบทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ แห้งๆเลย ใครหารถไมล์น้อยมาดูคันนี้เลยเอาไปใช้ยาวๆครับ นี่ ดูครับสวยมาก เดี๋ยวผมเอาภายในให้ดูนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ สวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ รถมือเดียวก็ สภาพก็จะประมาณนี้เนี่ย ดูสะอาดเรียบร้อยน่าใช้มากคันนี้ ไม่เคยติดแก๊สด้วยที่สำคัญ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เนี่ย พวกยางพวกอะไรยังไม่ได้ถอดเลยเนี่ย ดูดิสวยมากดู สะอาดเรียบร้อยไหมนี่นะครับ คันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีหมด 68 นะ ปีหน้าใช้ยาวๆเลย คันนี้ผมเปิดอยู่ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่สวยมากคันนี้ ใครหารถใช้งานนะครับ เครื่องเกียร์คันนี้จบแน่นอน ช่วงลงช่วงล่างดีไม่มีดังนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน รถสวยพร้อมใช้นะครับ ผมขับส่งให้ฟรีนะ ทั่วประเทศอ่ะ อยู่ที่ไหนก็ทักมาได้ครับ นี่ครับ รถสวยมาก 149,000 บาทครับ